สวัสดีครับสวัสดีครับวันนี้มาร้านพี่ท็อปโอ้ยจัดร้านใหม่ไง เข้าง่ายกว่าเดิม
ก็ไม่ง่าย
เอาเนี้ยเอาเนี้ยเอากินแบบ
ได้ครับ
อิ่มอร่อยเยอะถูกอะ
เอาตัวไหนดีครับเนี่ย
เอาแบบตัดง่ายๆ
เอา คือถ้าแนะนำอ่ะแนะนำเป็นตัวนี้เพราะว่าคุณภาพมันดีกับตัวนี้
อ่าตัวนี้ อ่าตัวนี้
ได้เป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
แบรนด์ญี่ปุ่น
โอเค กลางก่อนนะ
จริงๆราคาจริงๆอย่างที่บอกไปคือเฮีย
ตรงนั้น
ตัดบ่อยตัดทุกวันเลยนะ ตัดทุกวัน นะ นี่ดีกว่าพี่ท็อป
ครับ
มีอะไรแนะนำเนี่ยอยากดูตัวเนี้ย
อยากดูตัวนี้เหรอได้
อ่า
แต่ดูตัวไหนตัวนี้
เนี่ยเนี่ย
โอเค
แกะให้ดูเลยดีกว่า
อ่า
นี่แม่บังคับ เจ้าของร้านแกะเลย
ให้ให้ให้อุ้มน้ำหนักดูอ่ะ
โอ้หนักไม่ได้เลยนะ
หนักอะคริลิก
หนักหนักพลาสติก
ไม่ครับมันมีนี่ครับเซตนี้มันจะมี
เป็นเป็น
เซตพิเศษเพิ่ม
เป็นเป็น die-cast ใช่ปะ
ครับให้อันนี้หุ่นอันนี้ของแถม
เอ้ยอะไรอ่ะมันคืออะไรพี่
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูให้อันนี้ให้นี่ดูก่อนอ่า
เดี๋ยวดูให้นี่ดูให้ดูเอ้ยนี่นี่
อันนี้เป็นหุ่นซามูไรครับ
ซามูไรจริงๆแล้วที่อยากดูคือมันเป็นเรือ
อ่า เรือครับได้แปลงร่างได้
เฮ้ย มันแปลงร่างเอ้ยเคยเห็นแต่ทรานส์ฟอร์เมอร์ที่เป็นรถนี่เป็นเรือ
อันนี้เป็นตัวแรกตัวที่สองจะเป็นเรือรบอังกฤษ ประกาศแล้ว
อันนี้มาจากอะไรยามาโตะเหรอ
ยามาโตะเลยครับ
จริงเหรอ
แล้วก็อันที่สามเป็นรถถังเยอรมันก็บอกกันแล้ว
อันนี้คือคือตัวเบอร์แรกใช่ป่ะแล้วตัวที่สอง
เบอร์แรกเลย อ่ะ เป็นเรือรบ
มันก็จะทำออกมาเรื่อยๆใช่ป่ะ
ใช่อันนี้คือของแถมพอดีผมเก็บกล่องสลับข้างไว้
อ่า
มันเดี๋ยวเอาของแถมให้ดู
เอ้ย
เนี่ย
ราคาค่าตัวเท่าไหร่
ตัวนี้แหละครับอยู่ประมาณแปดพันครับ
แปดพัน
อันนี้จะเป็นของพรีเมียมได้ล็อตแรกด้วย
นี่ อันนี้ค่ายอะไรอ่ะค่ายญี่ปุ่นป่ะ
ค่ายมันชื่อ Hobby อะไรสักอย่างนั่นแหละ Hobby
เทราปี้
เทเลพายเทเลป้า
เทราป้า
นี่ครับ นี่ครับเป็นอะคริลิกไทโตจิ
เฮ้ยเฮ้ยอ๋อ
นี่น้ำหนักอยู่ตรง้นี้แล้วก็นี่ครับอาวุธเรือรบญี่ปุ่น
โอ เอ้ยมี
ยิงจรวด
มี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 
ยิงปืน
มีปืนมีเอฟเฟกต์ มีระเบิดนะ
มีครบองค์ประชุม
และแผงอะคริลิกนี่มีต้องสองหลายแผ่นเลยนะ
ใช่ใช่
นี่นี่แบบนี้โอ้โหนี่คือน้ำจิ้มน้ำจิ้มอันนี้คือของแถม
อืม แล้วคิดสภาพนะครับให้คิดสภาพดูเอฟเฟกต์ครับแล้วมันเป็นเรือรบ
เออคือมัน
แต่ก็ติดปืนยิงซะ
นี่ เออ
แค่เป็นเรือเรือยิงเอฟเฟกต์สวยโคตรแล้ว
เฮ้ย
นะ
เจ๋งว่ะราคานี้จ้าบมาก
ใช่ครับ คือหุ่นน่ะน้ำหนักประมาณนึงแต่อันนั้นหนักอยู่
นี่ <coughs>
นี่ลองจับใหม่นี่หุ่นเมื่อกี้จากล่างเมื่อกี้
อืม อืม
ไอเนี่ยหนักอยู่เอาเรื่องอยู่
อืม
แต่ว่าแล้วเอฟเฟกต์มันสวยด้วยไงอย่างที่บอก
อืม
นี่เอฟเฟกต์
โอ้ผมว่าน่าจะไอ้นี่นะดูดูได้ไหมดูได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ครับ
อันนี้ไม่ได้ครับ
เพราะว่ามันซีลนะ
ใช่ครับมันสี
นี่นี่อันนี้สวยจริงสวยจริง นะ Hobby เทราป้านะครับผมราคา แปดพัน กว่าบาท ถ้าใครชอบก็ลองดูนะครับผมนี่
Okay.
ราคาประมาณแปดผมจำไม่ได้ว่าแปดพันเท่าไหร่ต้องไปดูตัวเลขในกล่อง
สุดยอด แต่ ต้องไปดูมันคือจริงๆมัน transform ได้นะครับผม
ใช่ครับ
มีของแปลกๆเยอะนะวันนี้มาร้านพี่ท็อป
ครับอยู่ จริงๆมันมีหลายๆตัวอย่างอันนี้ก็ของ
จัดร้านใหม่
Snail Shell ผู้หญิงอันนี้ก็โอเค
อันเนี้ย
อันนี้ต่างชาติชอบมากครับเป็น assassin แล้วมันก็จะมีหน้าคนให้แล้วก็หน้าตัวนี้ให้
อ่า อ๋อ
อ่าสวยอยู่
อ๋อเปลี่ยนหัวได้เปลี่ยนหัวได้
ใช่งานนี้ครับงานค่ายเดียวกับน้องชานม
น้องชานม
อ่าน้องชานม
เอางี้ว่ากันพาตอนนี้อะไรขายดีนะพี่ท็อป
อะไรขายดีก็หลักๆยังเป็นภาพวิดฟอร์มเหมือนเดิมครับแล้วก็เอ็ม
The Wish for Mercury นี่
จีก็เป็นตัวทั่วๆไปที่ขายกันครับก็
นี่นี่นี่
ก็เป็นแอร์ไซส์อะไรพวกนี้ครับนิวใช่ครับวิดฟอร์ม
นี่นี่เยียบเลย
อาทิตย์หน้าคาริบานออกตามที่คุยกัน
คาลิบานออกหนึ่งตัว
ใช่ครับ
นะโอ้ เพียบเลยนะ
อาทิตย์อาทิตย์นี้ก็มีแค่นี้แหละครับตัว ชวา
นี่
สติกเกอร์สวยอะสติกเกอร์สวย
สติ๊กเกอร์สวย
สติกเกอร์สวยจริง
โอ้นี่นี่นี่
มีสองแผ่นด้วยนะ
อ๋อ
แผ่นเดียวไม่จบแต่ว่าแผงน้อยหน่อยสี่แผง
แต่คือสีสันมันเป็นสีขาว
ใช่ครับ
ไม่มีอะไรมากขาวตัดดำ
ภาคจริงๆภาคนี้เขาเน้นสีโทนอย่างเงี้ยเยอะ เน้นสีโทนเดียวเยอะมาก
อืม อืม
แล้วก็อันนี้เป็นของเกมครับอันล่าสุดเป็นของเกม
อ่าอันนี้อ่า
นี่ครับ
เจ๋งดีว่ะ
จะมีคนขับให้ด้วยนะ นี่มีคนขับให้ด้วย
อ่า
เล็กหน่อย
เจ๋งว่ะเจ๋งว่ะ โอ้โหเพียบเลยนะ
ครับ
ส่วนใหญ่ก็เนี่ย จัดร้านใหม่เท่เลย
คือก็เคลียร์ให้มันโล่งขึ้นนิดนึงครับปัญหาคือของก็เอากลับบ้านเยอะขึ้นครับ
อ่า
เพราะมันจะได้โล่งหน่อย
อ่าของแร่ๆแปลกๆนี่ร้านนี้ก็มีเยอะเหมือนกันนะเห็นไหม
ใช่ครับมีพวกพีมงพีบันไดมาบ้างอะไรมาบ้างแต่ว่าคือส่วนมากบางตัวผมรับตามออเดอร์หมดแล้วหมดเลย
มีบันได เออ นี่
ก็มีครับ
ฮีฮีโร่
ใช่ครับแบ็คเกตเตอร์
แบ็คเกตเตอร์
ล่าสุดนี่เพิ่งประกาศบิสเวย์แบ็คเกตเตอร์ดำ
อ๋อ
อ้วนอ้วนด้วยต้องใช้คำว่าอ้วนจะได้รู้
อ๋อ อ๋อ
ถูกไหมถูกไหมต้องบอกด้วยอ้วนคำเดียวเขาจะรู้เลยครับว่าครับเกตเตอร์อ้วนครับ
ใช่ครับ ใช่เลยครับ
อันนี้อันนี้อันนี้ไว้ทำอะไร
อันนี้ไว้กินกัน
อ๋อ
ไว้กินกับเฟรนช์ฟราย
<laughs>
อันนี้อ๋อเอาไว้ขัดงานใช่ไหมพี่
เอามาขัดดูไหมครับ
นี่
ม้วนขึ้น
มีอันนี้ขายด้วยนะครับผม
ใช่ครับ
นี่นี่มาร์คเตอร์มาร์คซอฟเตอร์และอันนี้คือ
อ่าเอ่อ retarder ไมครับตัวหน่วงสีทำให้สีมันอ่าให้มีการอาการแห้งช้านิดนึง
อ่
Okay.
แล้วเวลามันเกี่ยวสีมันจะเนียนกว่า
า อืม
การ์ดด้วยไง
นี่
ใช่อันนี้การ์ดครับ
เฮ้ยเออนี่การ์ดอะไรอ่ะ
การ์ดวิดฟอร์มเมอร์คิวรีครับ
เฮ้ยจริงเหรอไม่เคยเห็น
อ่า
นี่
นี่นี่
การ์ดครับ
ตื่นเต้นเลยเนี่ย
เขาแกะให้ดูด้วยเป็นไง
เป็นไงนี่
แบบนี้นะ ได้ละอ่ะมีของส่วนตัวครับมีแกะเล่น
นี่นี่
อ้า
กันอยู่
ว
อ๋อแกะออก
อันนี้ซองก่อนหน้านี้นะไม่ได้โอ้ยกูซองแรกได้
เกลือไหม
ยู อาร์ เลย
เอามาไหนเปิดดูหน่อยสิ
อันนี้อันนี้อะไร อันนี้ ถุงนึงกล่องนึงเนี่ยถุงมันมีถุงอยู่ข้างใน
ห้าใบครับ
ห้าใบ
ห้าใบ
อ่า
อ๋อ
ในซองเนี่ยหนึ่งซองเราจะได้ค่อนข้างชัวร์ จะมีแบบพวก character หุ่นแล้วก็จะได้การ์ดอย่างเงี้ยหนึ่งใบ
อ่า
Okay.
แล้วแต่ว่าจะได้ rare หรืออะไรอะไรมาอันนี้คือซองเดียว
อืม แลดูยังไงฮะ
อ่าครับ
อืม
แลดูก็คือหันไปดูว่า
เอา
และและโอ
<laughs> อา
้
พาม
จารย์
นี่ประมาณนี้ อันนี้ยกกล่องนะ ใครไปดู
อันนี้ แม่อันนี้เป็นแรกซองครับแล้วกล่องผมจะมีอยู่
อ๋อ
อ่าร้านนี้
แยกสองซองกี่บาท
ซองอยู่ร้อยสิบบาทครับ
ร้อยสิบบาทนี่
อันนี้ครับ ส่วนนี้เป็น ยู อาร์
เฮ
อ๋อ
ตัวหนังสือ้จะเป็นสีทองด้วยนูนด้วย
ย
อ๋
อ่า
อืมการ์ดสวยมากอะมีความคมแล้วก็ตัวหนังสือที่แบบ
อ
เงาวับ
เป็นเป็น
เงาละ
เป็น ยู วี
อ่า
มีไม่พอนะ มันเอานี้ด้วย มันมีพวกโค้ดในการ์ดด้วยครับ พวกนี้อยู่
เอาไปเล่นได้ใช่ไหม
ไปเล่นเลย น่าจะเล่นได้ครับ น่าจะเป็นดึงข้อมูลอะไรกันได้อยู่
อืม
นี่แหละครับ
แต่เป็นภาคของ The Witch from Mercury อย่างเดียว
อ่า
เซตสองด้วยนะ เซตสอง
อ่า เซตสองด้วย
อันนี้เซตหนึ่ง เซตหนึ่งไปแล้ว อันนี้เซตสองละ
อ่า
อ๋อ โอ้ เยอะเลย
ผมดันไปเปิดอันแรกแล้วฮากันเลยครับ ยู อาร์
อ่า
ร้องกรี๊ดกันเลยครับ แต่อันนี้ไม่ใช่บล็อกนี้นะ เพราะบล็อกนั้นมันหมดไปแล้ว
อืม กล่องก็จะเป็นแบบนี้ถุง
เพราะว่า บล็อกที่แล้วคนที่ได้ไปได้ซูเลต้าครับ
โอ้โห
ยูอาร์
อ๋อหายากใช่ไหม
นั่นแหละครับ แล้วเขาเขาไปพยายามจะหาแอเรียลอยู่ เอาไปวางคู่กัน
อ่า
อันนี้ไม่ใช่กันดั้มนี่ Space Runaway นะ
ดูลองดูลอง
เอ่ออันนั้นเป็นเนี่ยครับ พ่อของโคตรพ่อของตระกูลจิมครับ
อ๋อ
อีเดียนครับ
โห เยอะเหลือเกิน อ่ะ วันนี้พาทุกคนมาอัปเดตร้านพี่ท็อปนะครับผมนี่นะมีเพียบเลยนะ
อย่างฮาครับอย่างฮา
มีเกาะอัน อ่า
ใช่ครับ มันมีงานพวกงานแบบส่วนใหญ่ตอนที่ร้านจะขายงานลิขสิทธิ์หมดครับ
งานลิขสิทธิ์จีน
ก็มีครับ
โคโต
อะไรก็ได้ที่เป็นลิขสิทธิ์ครับ
อ่าทำไมลิขสิทธิ์ไม่ไม่
ไม่ขายครับ
ไม่ไม่ขาย นี่
ใช่ครับ ร้านนโยบายชัดเจนครับเรื่องนี้
นี่
อันนี้เพิ่งเพิ่งเปิดมาแล้วเพิ่งรู้ว่าอยู่ในร้านครับลืม
อ้าว
บางบางตัวไปถึงจริงๆครับจำไม่ได้ว่ามีอยู่ ขอลื้อหน่อยอะไรก็ลื้อมาแล้วเจออ้าว เฮ้ย
แต่ผมชอบบัสอันนั้นนะเนี่ย
นี่เหรอ
อ่า
ละตัวเซตสองเป็นเอ็กเซีย
มันมีไฟนะ
ใช่
มันมีครับ มันมีเป็นเอ่อมีตัวสีธรรมดา สีใส แล้วก็มีชุดมีไฟครับ
อ่า
ตอนนี้มีที่ออกมา
มันเป็นกาชาปองนะ
ใช่ครับ ตัวแรกออกมาเป็นนิว ตัวที่สองมาเป็นเอ็กเซีย ตัวที่สามเป็นแอเรียลกำลังจะออก
แต่นี่เอาไปทำสีสวยนะ
แล้วก็ตัวที่สี่เป็นไซฟีดอม
โอ้โห จ้าบจ้าบวันนี้พามาอัปเดตร้านพี่ท็อปนะครับผม
ได้ครับ
เมกะพลาซ่าไปแล้วครับผมวันนี้ดูเหนื่อยๆครับผม
ครับ ครับ ยังไม่สบาย
สบายครับ หมดไปเยอะครับวันนี้
เบายังครับ
เบาแล้วไปครับ
เบาหวานหรือเปล่าครับ
บาใช่ เอ้า ยังไม่ได้จ่ายตังค่านี่เลย อ่ะโอเค วันนี้ได้ครีมไปอันหนึ่ง
ไม่ได้จ่ายตังค์ไม่ว่า ลืมเอาครีมไปด้วย
เออ ไป เจอกันพรุ่งนี้ บ๊ายบาย
ได้ครับ
สวัสดีครับ